สวัสดีครับ เรามาต่อกันเรื่องการนับนะฮะอันนี้ก็จะเป็นสรุปคร่าวๆของเทคนิคพื้นฐานนะฮะที่เราใช้กันนะฮะก็คือที่เราใช้ในการนับกันนะฮะอันแรกก็คืออันนี้นะฮะก็คือเวลาที่คราวที่แล้วเนี่ยนะฮะที่เรานับจำนวน bit string ที่มีความยาว n นะฮะสิ่งที่เราใช้ก็คือargument ลักษณะนี้นะฮะ bit string ความยาว n คือเราบอกว่าในการที่เราจะเลือกของเนี่ยนะฮะถ้าเรามีการตัดสินใจนะฮะ k ครั้งนะฮะก็คือ make k decisions นะฮะทีนี้ถ้าในการตัดสินใจแรกนะฮะมี n 1 ทางเลือกนะฮะอันที่ 2 มี n 2 ทางเลือกนะฮะโดยที่จำนวนเนี่ยนะฮะ n 1 n 2 ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงอันที่ i นะฮะมี ni choice นะฮะ โดยที่ไม่ว่าถ้าเราดูการตัดสินใจที่ i นะฮะ ไม่ว่าการตัดสินใจที่ 1 2 3 4 5 จนถึง i ลบ1นะฮะเป็นอย่างไรนะฮะ ถ้าครั้งที่ i มี ni choice เสมอนะฮะดังจำนวนวิธีที่เราเลือกของได้นะฮะ ก็จะเท่ากับจำนวนเหล่านี้นะฮะคูณกันนะคูณกันวิธีการพิสูจน์ตรงนี้นะฮะจริงๆก็ทำได้ไม่ยากนะฮะเราก็ใช้การวาดต้นไม้ของทางเลือกมานะฮะสมมุติว่าเรามีผมยกตัวอย่างแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่ชัดเจนมากขึ้นสมมติว่าเราเลือกของสักอย่างนะฮะขั้นแรกเลือกได้ 5 ทางครั้งที่ 2 เลือกได้ 3 ทางนะฮะถ้าเราดูว่าเราเลือกของได้กี่แบบ เราก็จะดูว่าขั้นแรกเราเนี่ยเลือกได้ 5 แบบนะ5แบบเนี่ยทีนี้ไม่ว่าแต่ละแบบเลือกมายังไงนะฮะปลายทางเราเลือกได้อีก 3 เนาะเพราะนั้นสุดท้ายข้างนี้นะฮะก็คือ5คูณ3นั่นเอง อันนี้ก็เป็นแนวคิดเป็นหลักการพื้นฐานเลยนะฮะของการนับของเรานะฮะก็คือถ้าเรามีลำดับของการเลือกนะก็จะเป็นเราก็จะมองแบบนี้นะฮะโอเคทีนี้ดูตัวอย่างแล้วกันนะฮะป้ายทะเบียนรถนะฮะป้ายทะเบียนรถนะฮะก็จะมีจำนวนป้ายจำนวนรถนะฮะก็จะประกอบด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษนะฮะสองตัวนะฮะแล้วก็ตัวเลขจาก 1 ถึง 999 นะฮะถามว่ามีจำนวนป้ายทะเบียนรถกี่แบบนะฮะแบบนี้นะฮะถ้าเราใช้แนวคิดเดิมของเมื่อกี้นะฮะก็คือสังเกตว่าเราจะนับป้ายนะแต่เราก็นับวิธีในการสร้างป้ายเนาะนั้นขั้นแรกนะฮะเราก็จะต้องพิจารณาว่าป้ายเนี่ยอันหนึ่งเนี่ยนะเราสร้างขึ้นมาได้ยังไงเนาะปรากฏว่ามันสร้างโดยขั้นตอนแบบนี้เนาะขั้นแรกก็คือเลือก English English letter นะฮะตัวแรกนะฮะตัวแรกตัวที่1นะฮะ แล้วก็เลือก English letter ตัวที่2นะฮะสุดท้ายก็เลือกหมายเลขนะฮะอันแรกก็สังเกตว่าถ้าโจทย์ไม่ชัดเจนนี้นะฮะเราก็ถือว่าตัวใหญ่ตัวเล็กเหมือนกันไปก่อนแล้วกันนะฮะ อันนี้ก็ทำได้26แบบอันนี้ได้26แบบอันนี้ได้1ถึง99นะฮะก็ได้999 9,999 แบบนะฮะจำนวนวิธีก็จะเท่ากับอันนี้คูณกันนะฮะ26คูณ26คูณ999นะฮะประมาณนี้อันนี้ตัวอย่างแรกนะโอเค ไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งครับ โอเคมีนักเรียน10คนนะฮะ มีนักเรียน10คน เรียงแถวกันอยู่นะฮะ คุณต้องการจะแจกไอศครีมนะฮะ มี4รสไอศครีมมี4รสนะฮะ แต่ว่าคุณไม่อยากให้ คนนักเรียนที่อยู่ติดกันเนี่ยนะฮะได้ไอศครีมรสเดียวกันสามารถแจกได้กี่แบบ นะ โอเคสังเกตว่าเหมือนเดิมครับเราก็จะทยอยคิดแบบนี้นะฮะเราก็มีเด็กอยู่10คนเนาะ งั้นก็จะต้อง มีการตัดสินใจ10ครั้งนะฮะ ก็มีเด็กนะฮะก็ เนี่ย10คน โอเคมาดูทางเลือกกันนะฮะสังเกตว่าคนแรกเรา แจกได้4รสเลยนะฮะ พอมาคนที่2นะฮะ เรามีเงื่อนไขก็คือเราไม่อยากให้ ได้รสเดียวกันกับคน ก่อนหน้านะฮะ คนก่อนหน้าเนาะเพราะฉะนั้นแต่ทีนี้สังเกตว่าไม่ว่าคนแรกจะเลือกรสอะไรนะฮะคนนี้ก็เลือกได้แค่3เลือกได้3รสอยู่ดีเท่ากันหมดนะฮะไม่ว่าคนแรกเลือกรสอะไรเพราะฉะนั้นคนนี้ก็จะมีทางเลือกอยู่3แบบ คนถัดไปล่ะครับห้ามติดกับคนแรกห้ามเหมือนคนแรกเนาะก็เหลือทางเลือก3แบบเหมือนกันนะฮะไปเรื่อยๆนะฮะตอนนี้ก็มีทางเลือก3แบบเพราะฉะนั้น ด้วยหลักการคิดแบบเดิมนะฮะก็คือเราก็จะคนแรกในเลือกได้เพราะนั้นจำนวนวิธีนะฮะ คนแรกเลือกได้4เนาะที่เหลือคนที่เหลือเลือกได้3หมดก็จะเป็น3คูณ3ไปเรื่อยๆนะฮะคูณ3อันนี้มี9คน9คน อันนี้ก็เท่ากับ4คูณกับ3กำลัง9นะฮะโอเคนะฮะอันนี้ก็เป็นจำนวนวิธีที่เราทำได้นะฮะโอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปรู้จักกับ วัตถุพื้นฐานนะฮะทางคณิตศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการนับที่สำคัญที่สุดอันหนึ่งนะฮะก็คือเรื่องของ permutation นะ permutation เวลาพูด permutation เนี่ยมันหมายถึงอะไรนะฮะ เดี๋ยวจะได้ดูหลากหลายหลายรูปแบบนะฮะแต่เราเอาพื้นฐานก่อนเนาะสมมติเรามีเซต A อยู่นะฮะให้เซต A เป็น เซตของตัวอักษรนะ A B C นะฮะ Permutation ของสมาชิกของเซต A นะฮะ permutation ของสมาชิกใน A นะฮะก็คือ เป็นลำดับนะฮะที่เกิดจากการที่เราดึงสมาชิกของ A มาทีละตัวนะฮะ โดยที่ ตัวที่ดึงออกมาแล้วก็ดึงออกมาเลยนะฮะก็คือลำดับ คำว่าเราใช้ลำดับเนี่ยนะฮะก็คือมันจะมีคนมาก่อนมาหลังเนี่ยจะมีความแตกต่างกันนะฮะ คือลำดับที่ประกอบด้วยนะฮะ สมาชิกของ A ทุกตัวนะฮะ ตัวละ1ครั้งนะฮะ ปรากฏตัวละ1ครั้งนะฮะโอเคเพราะฉะนั้น A B C เนี่ยก็จะมีA B C เนี่ยอันนี้ก็เป็น1ลำดับที่เป็นไปได้ก็เป็น permutation 1ของ A นะB C A นี่ก็ใช่นะฮะA C B ก็ใช่ ประมาณนี้ ถ้าเรานั่งไล่ทั้งหมดนะฮะอันนี้จะมีได้กี่แบบนะฮะ ถ้าเราไล่แบบเป็นเรื่องเป็นราวนิดนึงเราก็อาจจะต้องหาวิธีไล่แบบที่มันเป็น step นิดนึงนะฮะเราก็จะดูอ๋อโอเคงั้นเราเลือก A ก่อนนะ เลือก A ก็ A B C กับ A C B แล้วก็ต่อมาเลือก B เลือก B ก็จะมี A B A C เลือก C ก็จะเป็น B เนี่ยก็จะมีทั้งหมด6แบบนะมี6แบบ เนี่ยมี6 permutation อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ อันนี้ก็คือตัวอย่างของpermutation เนาะทีนี้เราจะมานับกันครับว่า permutation ของเซตขนาด n จะมีกี่แบบนะฮะ โอเคทีนี้เราจะนับจำนวน permutation กันนะฮะก็มาดูจากตัวอย่างเล็กๆนิดนึงนะฮะ permutation ของเซต A B C นะฮะ เหมือนเดิมครับเราก็จะนับจำนวน permutation โดยการนับวิธีการสร้าง permutation 1 อันนะฮะ ทีนี้ถ้าเรามีเซต A B C ใช่ไหมฮะเราก็จะต้องเลือกของทั้งหมด เซตขนาด3เนาะเราก็จะเลือกของมีทั้งหมด3 decision นะฮะ ก็คือทำทั้งหมด3ขั้นตอนเนาะขั้นตอนแรกก็เลือกตัวแรกนะฮะเนื่องจากเรามีเซตขนาด3นะเราลองมาเขียนต้นไม้ของการเลือกกันดูนะฮะเริ่มต้นปุ๊บเราก็เลือกได้3แบบนะก็มี A B แล้วก็ C เนาะเลือก A B แล้วก็ C step ถัดมานะฮะเนื่องจากเราเลือกไปแล้วตัวหนึ่งเนาะ เรามี3ตัวนะฮะอันนี้3ทางเลือกมี3 choice ทางเลือกมาก็เลือกได้แค่2ตัวนะเพราะว่าเรามันหายไปตัวแล้วเนาะไม่ว่าจะเลือก A B หรือ C เนี่ยถัดไปก็เลือกได้แค่2ตัวนั่นเอง ก็อาจจะเลือกตัวถัดไปก็เป็น A B หรือไม่ก็ A C ถ้า B ก็เลือก A หรือไม่ก็ C C ก็เลือก B หรือ A หรือ B นะ ส่วน step ถัดไปเราไม่เหลือทางเลือกแล้วเนาะ เพราะว่าหมดแล้วเหลือตัวเดียวนะฮะก็จะเป็น ก็เลือกไม่ได้เลยเนาะ ถ้าเรามาลองนับจำนวนวิธีนะฮะขั้นแรกเลือกได้3ขั้นที่2ไม่ว่าเลือกทางแรกมายังไงก็ตามนะฮะก็เหลือ2วิธี ขั้นตอนที่3เหลือ1วิธีเสมอแบบนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะได้3คูณ2คูณ1นะฮะก็คือ6วิธีนะซึ่งตรงกับที่เราไล่ตรงนี้นะฮะก็คือมี6แบบ นะเท่ากันนะฮะ โอเค ทีนี้มาดูกรณีทั่วไปกันนะฮะ ถ้ากรณีทั่วไปนะฮะ พิจารณาเซต A นะฮะที่มี สมาชิก n ตัว จะสร้าง permutation นะฮะ โดยการ เลือกสมาชิกทีละตัวนะฮะ ก็คือทำทั้งสิ้น n ขั้น n step นะฮะ โอเค ขั้นแรกขั้นที่1นะฮะ เลือกได้ n ตัวนะถ้าเรามาดูรูปนะฮะ เหมือนเดิมนะฮะ ก็คือขั้นแรกเลือกได้ n ตัว ขั้นถัดมานะฮะ ไม่ว่าขั้นแรกจะเลือกยังไงนะฮะ เลือกไปแล้วตัวหนึ่งเนาะ ขั้นถัดไปก็เหลือแค่ n ลบ1ตัวนะฮะ ขั้นถัดไปก็เหลือ n ลบ2ไปเรื่อยๆนะฮะ ประมาณนี้ นะเพราะนั้นก็ด้วย argument ประมาณนี้ ขั้นที่ 2 เลือกได้ n ลบ1ตัว นะขั้นที่ 3 เลือกได้ n ลบ2ตัว ด้วย logic แบบนี้ไปเรื่อยๆ ก็คือจุดขั้นสุดท้าย ขั้นที่ n ลบ1ก่อนนะฮะ เลือกได้ n ลบ n ลบ n ลบ1เนาะ n ลบ1ลบ2นะฮะ ขั้นที่ 1 อันนี้สังเกตฮะ1 0 2 1นะฮะ ก็ n ลบ n ลบ2เท่ากับ2ตัว ขั้นที่ n นะฮะ ขั้นสุดท้ายเลือกได้ 1 ตัว นะมีทางเลือกนะฮะ เลือกได้จริงคำว่าเลือกได้ก็คือจริงๆ ผมเขียนผิดนะ ผมเขียนใหม่นะ มีทางเลือก มีทางเลือกนะฮะ n ทาง นะ โอเค พอสรุปทุกขั้นตอนนะฮะ เนื่องจากมันเป็นลำดับที่เลือกต่อเนื่องกันนะฮะ ก็จะได้ทำได้ทั้งหมด n คูณกับ n ลบ1คูณกับ n ลบ2คูณไปเรื่อยนะฮะ จนถึง 1 นะฮะ ซึ่ง ของแบบนี้นะฮะ เราก็จะเรียกว่าเป็น notation ของเราก็จะเรียกว่าเป็น n factorial นะ n factorial ทีนี้ n factorial เนี่ย ก็จะหน้าตาแบบนี้เนาะ ทีนี้เรามีสรุปตรงกันนิดนึงก็คืออย่าง2 fact ก็คือ2คูณ1นะเท่ากับ2 1 fact ก็เท่ากับ1คูณ1 3 fact โทษฮะตกเครื่องหมาย fact ไป ก็เท่ากับ3คูณ2คูณ1เท่ากับ6อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ส่วน มีข้อตกลงตรงกันนะฮะ0 fact เท่ากับ1นะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะอะไรต่างๆ มันจะเหนื่อยนิดนึงนะฮะ อันนี้ ก็จำนิดนึงนะฮะ0 fact โอเคพอได้อันนี้ปั๊บนะฮะ เราก็เลยได้ตัว theorem อันนี้นะฮะ ก็คือจำนวนของ permutation นะฮะ ของเซตที่มี n element ก็คือ n factorial นะฮะ เดี๋ยวเราจะใช้ อันนี้จะเป็นหนึ่งในทฤษฎีบทพื้นฐานในการนับของเรานะฮะ คือเรามีความพื้นฐานก็คือลำดับเวลาเรานับ จำนวนวิธีที่เราสร้างของนะฮะ แต่ว่าพวกของพื้นฐานของเราอย่างเช่น permutation ก็จะเป็นอะไรที่เราจะใช้เรื่อยๆนะฮะ แต่ว่าเมื่อกี้เราก็เป็นสิ่งที่เราพิสูจน์ไปเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะใช้ในคลิปถัดไปที่เราจะดูนะฮะ เราจะพบว่าเราจะมีของพื้นฐานไม่กี่อย่างนะฮะ ซึ่งเราก็ใช้เทคนิคพวกนี้ในช่วยในการนับอะไรต่างๆกันนะครับ โอเค ก็ คลิปนี้ผมก็จะจบลงด้วยตัว theorem ตรงนี้นะฮะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ